ตากแต่แดดแบบเนี้ยเอาอะไรมาใส่หน้า เนี่ย ดูดิ ฝ้าทั้งนั้น คือมันเป็นปื้นดำเต็มหน้าทาอะไรก็เอาไม่อยู่หรอกก็ทำงานตากแดดโดนลมมันก็สะสมมาเรื่อย ยอมรับเลยว่าหน้ามันแก่แซงอายุเพราะฝ้าจริงๆ เซรั่มมณีแดงค่ะ ไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาใช้ก็เลยอยากได้มาลองมั่ง ดูดิว่าฝ้าบนหน้าเนี่ยมันจะหายไหมทาไปเลย แต่กลิ่นเขาหอมอ่ะ อืมเกลี่ยง่าย ซึมลงผิวไวดี
เป็นเซรั่มที่ใส่สารสกัดมาแบบจัดเต็มคือพรีเมียมทุกตัวนะคะทำมาเพื่อดูแลฝ้าโดยตรงเลยค่ะ
โดยเฉพาะสารสกัดจากโสมแดงเนี่ยจะดีต่อผิวหลายอย่างเลย
ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความเหี่ยวหย่อนคล้อยลดการอักเสบของสิวนะคะใครผิวแห้งตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นยืดหยุ่นให้ผิวได้ดีมาก
ทั้งไฮยาลูโรนิก โฟร์ ดี วิตามินซี วิตามิน บีอ่ะ
ห้า
ดูใช้มาจะสองอาทิตย์ละ รู้สึกว่าหน้าเนี่ยเริ่มใส ฝ้ากระก็เริ่มจางลงบ้างแล้วนะ ขนาดทำงานโดนแดดโดนลมเหมือนเดิม แต่หน้าเนี่ยไม่แสบไม่แดงเลย ก็โอเคของเขาอยู่นะ
ใส่สารสกัดมาขนาดนี้ไม่ดีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละแม่เอ้ย
ก็ดูดิ ลืมไปเลยว่าเคยเป็นฝ้า
ก็เพราะสารสกัดทุกชนิดของเขาเนี่ยนะจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวหน้าให้กลับมาสุขภาพดีพวกรอยดำรอยแดงจากสิวจางฝ้ากระที่เป็นปัญหามานานจางหน้าเนี่ยดูสว่างใสผิวฟื้นตัวเด้งฉ่ำเลยอะ
เซรั่มมณีแดงต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์คนเป็นฝ้าที่สุดแล้วค่ะ